วาเลนไทน์เทศกาลของก็แพงไม่ได้โฟกัสตรงนั้นสักเท่าไหร่คือถึงแม้เราไม่ไปปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่อยู่ คือเป็นอะไรที่จองมาแล้วข้ามปี ค่ะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือเหมือนวาเลนไทน์เรื่องของเทศกาลหรือวันสำคัญน่ะคือเบลอะรู้สึกว่าเหมือนทุกๆวันมันก็สำคัญได้มันไม่จำเป็นจะต้องตรงวันแล้วอย่างสมมติแบบเหมือนตรงเทศกาลของก็แพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบดอกไม้แพงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นสักเท่าไหร่อันนี้ก็คือจองมาข้ามปีแล้วค่ะไปกับแม่ก็แม่ก็เป็นคนที่รักใช่ไม่ได้ดอกอะไรเลยแม่
ไม่ได้เลยเหรอ
เลย
ดอกบัวดอกบัว
ไม่มีเลย <laughs> โล่งๆค่ะ
ไม่ชวนเขาไปด้วยเหรอฮะไปแบบปฏิบัติธรรมอะไร
อ๋อความจริงก็ชวนค่ะแต่ว่าพอดีติดภารกิจที่ต่างประเทศคือถึงแม้เราไม่ไปปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่อยู่ <laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงเบลพอมันไม่มีรูปที่เหมือนทุกปีในวาเลนไทน์คนก็จับตามองความสัมพันธ์ตรงนี้เบลรู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกยังไงล่ะก็เข้าใจได้ด้วยเออก็จะสังเกตแหละว่าหลังๆมาจะไม่ได้ค่อยลงอะไรที่มันเป็นแบบเทศกาลหรืออะไรสักเท่าไหร่ค่ะ คุณผู้ชายเขาขี้อายด้วย
อ่าเพราะเรามองว่าทุกวันเป็นวันสำคัญหรือเปล่า
เออ โอ้ใช่ก็เหมือนเหมือนตัวเขาเองก็จะคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะว่ามันมันก็แบบต้องทุกวันหรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าแบบมาให้ความสำคัญวันใดวันหนึ่งอย่างเงี้ยบอกแล้วไงโล่งๆ
ชิลๆเนาะ
สบายๆชิวๆคือไม่ได้กล่าวว่ามันเป็นสำหรับเทศกาลไหนแต่ว่าก็มีได้เจอหลังจากนั้น ยังมีอยู่นะมันก็แปลว่ามันคงมีเรื่อยๆละมั้งคืออาจจะด้วยด้วย อายุหรือเปล่าที่เออมันเขาเรียกว่า ก็ปรับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบลก็รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ชิลดีนะสำหรับตัวเบลก็แบบเออก็สบายใจแล้วก็เป็นเราก็เป็นอะไรแบบที่เราแบบอยากเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ เหมือนกันแต่ก็ยังหาเวลาได้อยู่นะอืมก็จัดสรรเวลาค่ะก็ยุ่งแค่ไหนก็ยังได้เจอ ค่ะ